Five, four, three,
I'll find my own path.
1. Attack commencing. Capture objective A.
Like a gentle rain.
อัดไอ
Silly human.
ไล่หน่อยครับ เมอร์ซี่โล ลามาตาได้นะป่านกลับมาลามาตาได้นะโอเคลามาตาตาย
Enemy here.
เมอร์ซี่ตาย
เขาได้ครับเขาได้
Got one here. Enemy here.
ริปเปอร์
Carried on the wind.
เราได้แล้วเราได้แล้ว
Escort the payload.
ดูไหนวะ โหป่านดีเพสไม่ได้เลย เมอร์ซี่โล
Got one here. Enemy here.
ริปเปอร์ตาย
ผมขึ้นไปด้านบนนะ
อะไรเลย กดเมอร์ซี่ไว้
โอเค
ไอ้เหี้ยนี่มันโง่เกินไปไหวบาสเนี่ย มีปะมีเปิดได้เปิดเลยนะ ไม่ต้องกัก
Payload going. Restoring balance.
โอ้ดีเพสมันอื้อจัด
Your prayers are answered.
ผมไม่เปิดถอยเลยนะถอยเลยนะผมไม่เปิด
Defending.
โอ้โหไอ้เหี้ย
Guide you. The sunlight soothes.
มาที่แตกริปเปอร์ตัวเดียว ไม่มีบัฟ
ถอยสุด
Enemy here.
โซนบนป่านโซนบนไม่ต้องเข็น โซนบนโซนบน
โอเคเราน่าจะได้ที่ตรงนี้แล้ว
อ่ะ สวยต่อเลยเอาให้สุด ดูเมอร์ซี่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 
One here. Restoring balance.
เมอร์ซี่เมอร์ซี่เมอร์ซี่ มึงเขียนไม่ได้บาสไอ้เหี้ย ข้างบนป่านข้างบนข้างบน
โอเคครับเดี๋ยวผมรอโดดไม่มีโดด สามสองผมมีโดด
โอเคโอเคโซนบนโซนบนไว้เดี๋ยวผมกลับไปเขียนรถคน อยู่กับบาสอยู่อะเอ้ยอยู่กับไอ้บัฟติด เอา เป็นซอมบ้าทำไมปล่อยตัวเองให้ตายเอาลูก
ตายง่ายเลยนะไม่แกจะบอก
เออ ป่านเนี่ยโซนตรงนี้โซนนี้ไว้นะ
Got one here.
ที่ผมปิงที่ผมปิงรูปปราสาท
พี่หาไม่เจอวะ
ข้างหลังข้างหลัง
Holding my ground.
ซอมบ้าอีกแล้วไอ้เหี้ยมึงเล่นอย่างนี้ได้ไง ป่าไม่ได้โคตรพ่อโคตรแม่ก็ยิ้วไม่ได้ มานี่ไอ้เหี้ย
Enemy here.
ไม่กลับอีก
อืม โอ้พ่อเปิดแล้วสิงั้น
ป่านต้องเล่นบนก่อนป่านอย่าไปห่วงรถ
โอเคโอเค
ป่านต้องเล่นบน
เฮ้ย
กลับเลย กลับเลยคาซิดี้มันดันขวามา ยืนบนไว้เรายืนบนไว้
Over here.
ผมโดดไปตรงข้างบนนะ
อ่า ผมช่วย มาซี่ ป่านคาซิดี้คนเดียว ป่านมา
Enemy here. My
EMP activated.
Your prayers are answered. Let's get the payload going.
ริปเปอร์ริปเปอร์
Draw strength from nature.
เด้อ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 ริปเปอร์เด้อ
Here.
เด๋อมันยังไปให้เขาฆ่า
มันเด๋อมากเลยเมื่อกี้ เอติกว่ามึงตาย นั่นไง
มาซี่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 ปิงแล้วปิงแล้วปิงแล้ว
Got one here. On your horizon.
คาซิดี้ คาซิดู
ไม่ได้
Thanks for the touch-up. Over here.
โอ้โหโลจัดมึงเอาไม่ได้เหรอ เหมือนเดิมเหมือนเดิมเดี๋ยวหาเมอร์ซี่เอาเมอร์ซี่ตัวเดียว จบจบเลย เดี๋ยวผม ping ให้ เมอร์ซี่อยู่ไกลเข้าหลังไปเข้าหลัง
พลังเขาโดนมาแล้ว
Reaper หลังนะ Reaper หลังเรานะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเกจิ
เข้าสิ
Got one here.
มาที่ชุบมาที่ชุบโอเคสวย ไอ้บาส
กดหน้ากดหน้า เข็นเลยเข็นเลยเข็นเลยมันไม่เอามันไม่เอาเข็นเลย
A new dawn for you.
คิริโกะคิริโกะ
โอเคมันไม่เอามันไม่เอา
โอ้โห
เออ
เกจิกูกระโดดไปทีไรนะ มึง
มึง <laughs> ตายตลอด
ตายทุกเกม
Score 3-0. Switching sides.
ไอ้เหี้ยกระโดดเข้าไปทีไรนะเลือดมึงเหลือประมาณ2ก้อนน่ะตลอด
Find my own.
คือจะไป เข้ารีบเข้าไป
I've done things I'm not proud of.
ไหน
Time to start making up for it.
เฮ้ยเมื่อกี้มึงก็แหลมดีอยู่
We're in for a smooth ride, right?
เฮ้ยแหลม
Right?
ไอ้บัปติสอะบัปติสไอ้บัปติสอะไม่ห่วงหรอก
สุดท้าย ห่วงเหอะ
ห่วงไอ้เหี้ย เหรอ
These conditions are not
ห่วงเหอะไอ้เหี้ย
ไม่
optimal for experimentation,
มัน
but they are optimal for a tan.
เล่นเละเหรอ
อืม แต่ว่ามันแหลมไว้แบบจังหวะดีที่ว่าไอ้คาซี่ที่เขาเข้ามาแล้วแบบ ไอ้นี่พอดี
5, 4, 3, 2, 1. Attackers incoming. Defend objective A.
Let's get this done. Draw strength from nature.
พี่อยากดูข้างล่างให้หน่อยนะอ้าวเรียบร้อยนี่ไง ถูกแล้วที่กูไม่
หลังมาหลังมาละ
ชมมึงอะ
Come here. I can heal you. Got one here.
อืม easy ละ
私が守る。I'm here.
โอเค
มึงจะไปทำไมล่ะ
Careful, we're outnumbered.
เฮ้ย
邪気退散。
ดูมัน ดูมัน ไอ้เหี้ย
อะไรของมันวะ
ป่าเล่นบนไว้
Sunlight soothes.
Carried on the wind.
มันเล่นกันไม่ได้เลย
A new dawn for you. Enemy here.
โซเจนต่อนะ
Thanks.
ข้างบนข้างบนโซเจนบน
On your horizon.
โซเจนบน
Got one here.
โลโลโลมาก สวย ต่อเราเล่นต่อได้เราเล่นต่อได้ มาสิมาสิมาสิ
Enemy here.
มาสิไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ ได้พอแล้วพอแล้ว
Like a gentle rain. Got one here.
เล่นบนไว้ป่ะตรงนี้ได้
Over here.
ตรงนี้ได้ คาซิดี้กู
Kokoyo?
เอ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวผมกลับ2 วิ อ้าไม่ทันสโลวอวอวอ
The day's not over yet.
เปิดได้เปิดเลยนะไม่ต้องรอ
โอ้โหมันไม่ไหวว่ะ
อะไรเอายังไงก็เอาให้นานที่สุด
Let the Kitsune guide you! Purify. The breeze brings
ปั่นอยู่ไหนวะ
โอ้โห บับเบิ้ลไม่ทันว่ะ
Team kill.
I'll just keep on rising.
The payload has reached the checkpoint.
เอ้ย
I'm here.
เออ
400 ปิงก็อย่ากดไอ้เหี้ยกดทำเหี้ยอะไรล่ะ
Careful, we're outnumbered.
โอ้โหมันตายกันไม่อยู่จริงๆว่ะ DPS เนี่ย กูไม่เข้าใจว่ะ
<laughs> ไอ้สัสปีนี้กูจะขึ้นไหมเนี่ย
私が守る。Enemy here.
ดูดิมันตายไป14 13มามันบ้าหรือเปล่า
เฮ้ย
I feel better now. Silly human. Got your back.
เดี๋ยวพี่ได้ปะ
หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนอยู่ไหนวะ
ชิบหายแล้ว
เอาอย่าปล่อยมันไว้ ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนั้น มาสิมาสิ ผมช่วยยิง
Under my protection.
หลังผมมาโซจอนะ ป่านโซจอผม
เออ โอ้โหทำไรอยากจังวะวันเนี้ย
หนุ่มฮอตอะ
โอ้โห ไอ้เหี้ย กูเต็มที่จัดๆเลยแหละ ไอ้เหี้ยมึงตายไม่หยุดจริงมึง16แล้ววิบาส
Switching sides. Prepare to attack.
ไอ้เหี้ย
Select your hero.
I will not leave a broken world behind. I hate to work on vacation.
แล้วมึงถูกใครฆ่าไม่ถูกมึงถูกคิริโกะฆ่าเป็นร้อย
มันต้องเล่นเร็วอะ
Tending to the earth. I'll find my own path.
ไอ้เหี้ยแต่ละเกมไอ้สัตว์สามเกมแล้วนะDPS กูเป็นแบบนี้ ไอ้เกมอื่นๆเนี่ย คือพูดตรงๆว่าไม่มีเกมไหนที่แบบกินกันลงเลยนะ
4, 3, 2,
คือ DPS ที่เราได้เนี่ยสูสีกันทุกเกมไอ้เหี้ยจับแม่งมาเล่นรวมกันนะ มันน่าดู
Let's send a message. Kaiki.
60 seconds remaining.
กดดันโซจอนะปั่น โซจอนโซจอน
Got one here.
เฮ้ยมึงเป็นซอมบ้ากลับปั่น กลับมาเลยเพชร
Holding my ground.
กลับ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 
I've got you.
โอ้มึงไม่หยุดจริงๆว่ะไอ้เหี้ยมันตายไม่หยุดเลย
Seconds
Carried on the wind.
มาสิ
โอ้โห
A clean kill. I'll just keep on rising.
10 seconds remaining.
Push the offensive. Nice to be the patient for
Overtime.
They outnumber us. Keep it tight.
เขาเนี่ยแหละ มึงตาย18
Three. Complete. Score 3.
อีกตัวหนึ่งตาย17ไม่มีใครยอมใคร
โอ้
Prepare your defenses. Select your hero.
แต่ไม่หยุดจริงๆไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผม
สวัสดีครับพี่มาก
เดินไปให้เขาฆ่าแบบ
I will
โอ้โห
leave a broken world behind.
กูไปฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเกมจบแล้วไอ้สัตว์
อะไรมาขนาด
ไอ้เหี้ยตายไม่หยุดเลย
Oh, I just make use of what I find lying around. I've done things I'm not proud of. Time to start making up for it. Locked and loaded. Who's ready to get this done?
5, 4, 3, 2, 1.
ไฮกราวก็ไม่มีประโยชน์กับพวกที่นี่
อืม
Defend objective A.
Keep in sight, and this will go smoothly.
เขาเล่นเร็วนะเขาลงมาแล้ว
ว่าลึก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 กลับมาลึกเลยปะ
แต่กูเอาอะไรไปสู้กับเขาล่ะแบบเนี้ย
I have you. Keep fighting. Sweet dreams.
เหมยอยู่กับผมปั่น มา
I slept the target.
โอเค
What's one more kill?
เมอ มากดไว้กดไว้ สู้ได้ไม่ได้เก่งอะไร
Covering you.
บาติสมึงด้วยมึงช่วยหยุดแบบโดนยิงโง่ๆ <laughs> ปั่นคำได้ชนได้ชนเลยเน้นกด DPS
Targeting hostile. I've got you.
เน้นกด DPS
Enemy in sight. Helping you out.
ผมมีให้เดี๋ยวผมมีให้
Taking care of you. You're powered up. Get in there.
ต้องเปิดว่ะคิวไม่ทัน คิวไม่ทันไอ้ที่นี่มันเปิดทำไมก็ไม่รู้อะ
Targeting hostile.
Behold my creation.
โว้ยเฮ้ย
60 seconds.
บนนะ ไอ้บาส
Healing you.
เขาจะมีอันตีสุดท้าย
Now.
อ้อ เออ ยืนให้ปาร์ตี้เห็นหน่อย สวย
30 seconds.
Not finished.
We're here to be heard.
เสมอได้เสมอได้
Reality bends to my will.
10 seconds.
สวย
I see an enemy. Surviving and thriving.
เอ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตาย19
เล่นเพื่อเสมอ
ไอ้เหี้ยกูโอ้โห